สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ครับผมพาท่านผู้ชมมาชมบ้านน็อคดาวน์ของลุงหารไม้เก่านะครับ หลังค่อนข้างใหญ่นะครับ เราไปชมกันเลยนะครับ เดี๋ยวไปชมรอบๆบ้านพร้อมๆกันครับ ทรงสวยแปลกตา หลังใหญ่น่าอยู่มากเลยครับ บ้านหลังนี้มีทั้งหมดสองห้องนอนนะครับหนึ่งห้องน้ำ มีระเบียงใหญ่ๆนะครับพร้อมกับม้านั่ง รวมถึงมีห้องครัวมีเคาน์เตอร์ครัวนะครับ ความพร้อมสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ อยู่ได้ครอบครัวใหญ่อยู่ได้ครับผม บ้านน็อคดาวน์ของลุงหารไม้เก่านะครับ อยู่ที่อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามนะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆสนใจนะครับอยากจะเข้าไปเยี่ยมชม บ้านไม้ ที่ลุงหารไม้เก่านะครับสามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้เลยครับผม หรือว่าหากเพื่อนๆนะครับสนใจ จะโทรสอบถามก่อนก็ได้ครับผมสามารถโทรติดต่อสอบถามได้ตามเบอร์ที่ผมให้ไว้นะครับในคำอธิบายใต้คลิปนะครับ สนใจอยากจะได้บ้านลักษณะแบบไหนนะครับราคาประมาณไหนนะครับ ก็สามารถโทรติดต่อสอบถามเบื้องต้นนะครับ ห้องนอนนะครับสวยงามมากๆครับผม หน้าต่างโล่งโปร่งสบาย อย่าลืมนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆหรือว่าท่านผู้ชมท่านใดนะครับ ไม่อยากพลาดนะครับ การติดตาม รับชมนะครับ คลิปใหม่ๆของช่อง Amazing Thailand กินเที่ยวไทย ก็สามารถกดติดตามนะครับ กด Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อจะได้พบกับคลิปใหม่ๆนะครับ ของทางช่อง Amazing Thailand กินเที่ยวไทยนะครับ และต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ เพื่อนๆทุกๆท่านนะครับที่ให้กำลังใจนะครับ เข้ามาเยี่ยมชมนะครับ คลิปบ้านน็อคดาวน์สวยๆนะครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับ เพื่อนๆแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่คอยให้กำลังใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการกดติดตามกด Subscribe ให้กับช่องของเรานะครับ ช่อง Amazing Thailand กินเที่ยวไทยนะครับ ขอขอบคุณมากๆครับ ไว้พบเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ หากว่าเพื่อนๆท่านใดนะครับ ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Amazing Thailand กินเที่ยวไทยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่อง Amazing Thailand กินเที่ยวไทยด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ